สบายดี สาวตาดำจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับบรรยากาศยามสายจักหน่อยเด้อ มื้อนี้สาวตาดำก็บ่ได้ไปทางใดเด้จ้า ว่าจะไปหาเลาะยามอันแนวดักปลาดักปูจ้า เพราะว่ามื้อวานนี้บ่าวรันนี่ได้เอาอันแนวไปใส่ปลาไว้อยู่พู้นล่ะจ้า อยู่ฮ่องนาปู่พู้นล่ะ บ่ฮู้ว่าหมานปลาอยู่บ่ สาวตาดำก็เปิดคลิปสายแหน่จักหน่อยเด้มื้อนี้นะ เพราะว่ามาจากธุระจ้า ทำอิดว่าจะบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่ๆ FC ชมแล้วล่ะ คิดไปคิดมาแล้วผัดย้านพี่ๆ FC พ่อๆ อัน FC คิดฮอดจ้า ก็เลยมาถ่ายคลิปให้ชมเด้อมื้อนี้เด้อ อาจจะบ่ได้ขึ้นบ้านสวนเด้ เบิ่งอากาศมื้อนี้ก็คล้ายๆ คือฝนสิตก เฮ็ดครึ้มเบิดมื้อเบิดเว็นอีกล่ะ คือมื้อวาน มื้อวานนี่ก็ครึ้มเอาแท้เอาว่า สรุปฝนก็บ่ตกซ้ำจ้า ตอนนี้นะบ่แม่น 8-9 โมงแล้วบ่ เบิ่งเทิงฟ้าอย่าคืออันตอน 6 โมงเช้านี่ล่ะ บ่ได้เห็นแดดเด้อมื้อนี้นะเด้อ เป็นตาไปเป็นตามา พอดีเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเด้อจ้า งองแงง ไปบ่ ไปนำอีแม่บ่ หึ ไปหลิ้นนาปู่นำอีแม่บ่ งองแงงขี้ดื้ออันนี้ งองแงงขี้ดื้อ ฮู้จักความแท้เด้อนี่เด้อ งองแงง ใสอ้ายลาเต้เด้ลูก หึ อ้ายลาเต้ไปไส ลาเต้ไปไสน้อ น้องลาเต้ไปไสน้อ เบิ่งนี่นะ หน้ามุมหน้าแมวบ่มีอาบน้ำ ห่านๆ คันเว้าแล้วฮู้สึกโลด นี่ ขี้ดื้อนี่ บรรยากาศมื้อนี้เป็นตาไปหานั่งอยู่ริมอ่างเก็บน้ำ หากินหมูกระทะอยู่เด้อจ้า เบิ่งเทิงฟ้านะ โงนเมฆสวยๆ แต่ว่าบ่มีแดดเลยเด้ สาวตาดำแนมไปฝั่งเบื้องนั้นเห็นคนตกปลาหลายคนอยู่เด้มื้อนี้นะ เบิ่งพู้น มีแต่คันจ้องหุ้มเต็มอยู่ บ่าวรันนี่เพิ่นสิบ่อยากไปตกปลาซะบ่น้อ มื้อคืนก็ว่าจะพากันลงใส่เบ็ดจ้ะ อยู่หลังบ้านนี่ล่ะ เอาไปเอามาก็บ่ได้ลงไปจ้อย เพราะว่าน้ำแห้งเรียบร้อยจ้า คันสิใส่ในห้วยผัดน้ำมันไหลแฮงโพด ว่าจะเอาแนวดักกุ้งไปใส่ก็ย้านอันน้ำมันสุแนวดักกุ้งไปจ้ะ ก็เลยบ่ได้ใส่จ้ะ แล้วก็เลยอันเอาอันแนวอันดักปลาไปใส่อยู่พู้น ฮ่องนาปู่พู้นล่ะ จักอยู่ในสิใดคนสิพาไปยามปลากะได้ ยังเห็นนั่นหิ้วหม้อหิ้วแหกพู้นล่ะพู้ อยู่หน้าบ้านพู้นล่ะ บ่แม่นสิกินกาแฟก่อนซะบ่ จั่งสิได้ไปทางใดกะ เดี๋ยวย่างมาเบิ่งไก่สาวตาดำอยู่คอกนี่ก่อนเด้อ มื้อวานนี้บ่าวรันนี่เพิ่นเฮ็ดฮังให้จ้า เพราะว่าเห็นเพิ่นไข่ในขี้ดินหน่วยหนึ่ง เพราะว่าไก่อยู่นอนนาก็ยังมีอยู่สามตัวจ้ะ สาวตาดำว่าจะเอาขึ้นไปบ้านสวนหมด ผัดยังรอให้เพิ่นไข่หวิดซะก่อน ตอนนี้เพิ่นยังไข่อยู่นี่ อยากบอกว่าสองโตอันนี้นะ ตอนที่เอามาทำอิดนะ โตยังน้อยอยู่เด้ ยังบ่ทันเป็นสาว บัดพอเฮาเอามาเลี้ยงเองเท่านั้นล่ะ ตอนนี้ออกไข่เรียบร้อย เบิ่งผู้ กุ๊ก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  อันนี้อาข้าวนี่ กุ๊ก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  เข้าไปเด้อนี่เด้อ ไปเยอะ ไปเยอะ อยากลุ้นปลาแล้วเด้อ
สบายดีตอนสายๆ จักหน่อยครับผม ขอเติมกาแฟก่อนครับ บรรยากาศดีแบบนี้ต้องดื่มกาแฟก่อน ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 8 โมงนี่แหละ
จ้ะ
บ่ต้องฟ้าว กำลังรอปลาเข้าอยู่
พูน
เมื่อวานวิ่งไปใส่ประมาณช่วงก่อนค่ำนะครับ ได้ยินพ่อบอกว่าปลากำลังขึ้นนี่นะ
อ๋อ
ก็เลยถึงฤดูกาลที่เราไปใส่ต้อนแล้วนะครับ ก่อนหน้านั้นก็ปักเบ็ดนะครับ แล้วก็น้ำท่วม พอน้ำแห้งปุ๊บ ปลามันก็จะลงร่องน้ำทีนี้ เราก็หาต้อนหาไซไปใส่
จ้ะ
รอลุ้นเลย ได้ก้อยกุ้งแน่นอนนะครับ
ว้าว
ตอนเย็นว่าจะลงไปดูหมาอยู่
จ้ะ
ว่าจะปักเบ็ดอีกอยู่นะครับ เติมกาแฟก่อน แล้วค่อยไปเลาะหาอาหารเช้าครับผม
นั่นตอนนี้แดดออกแล้วจ้า มีผลพร้อมเด้อยิบยิบ แต่บ่แห้งปานใดพอดีอันนิดเดียวจ้ะพอดีปล่อยจ้า ปานน่ะว่าฝนสิบ่ตกคันตกก็ตกเป็นตาหัวนี่ล่ะตกแดดจ้ะ เดี๋ยวสาวตาดำมาหาเอาขู่เอาถังสีก่อน
ไปเถียงปู่ครับผม ฝนตกเด้อนี่ ปู่ตื่นหรือยัง ตื่นแล้วป่ะ
ตื่นเรียบร้อยจ้า
โอ้
กินข้าวหรือยัง
ยัง
ยังบ่ เดี๋ยวไปหายามปลาก่อนฉันได้ปลาจังจะเอามาส่ง
เออไป
<laughs> สายแล้วก็ยังบ่ทานข้าวอยู่บ่
ยังบ่ทันได้กินข้าวเด้อเพิ่น้ก็บ่แม่นว่าจะกินข้าวแต่เช้าปานใดเด้อ
โอ ย
ฮะ
9 โมง 10 โมงพุ่นละปู่ก็ได้นะครับ
<laughs> เด้อเด้อยับออกไหมลูก
เมียกินข้าวหรือบ่ยัง
โอ
<laughs>
้
ถ้าประกันแต่ก่อนมันมาจะขอกินมาเถอะ
โอ้ย
รอกินหมกปลาซิวบ่
ฮะ
รอกินหมกปลาซิวบ่
กินได้ก็กิน
ได้ยินหลานว่ามื้ออื่นอย่ากินข้าวแต่เช้าหลายเด้อยามปลาซิวอันมกจังอันกินว่าซั่นแล้วก็ถ่าแล้วบัดทีนี้
แต่บ่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะครับอันนี้เพิ่งใส่รอบแรกของปี
เดี๋ยวบริมาเรื่องแรงเนี่ย
แม่น
บ่
เพิ่นสิไปไส
ไผ่เหือใต้เหือไผ่
โอ้ เย็นนี้มีงานไหลเรือไฟอำเภอเต่างอยเด้อนะครับ ไปหาเมนูเช้าก่อน แดดออกแล้วครับ วันนี้ก็
เมื่ออย่างบุ
เดี๋ยวก็แดดออกเดี๋ยวก็ฝนตกนะครับวันนี้นะนี่ ครึ้มๆแบบนี้แหละนะครับอู้นบนเขา ฝนเริ่มมาแล้วผม เดี๋ยวตรงไปอีกพุ่น คันนาคันพูน
ป้าดไปใส่ไกลแท้ล่ะ
ริมร่องน้ำพุ่นละ
โอ้โหแดดจ้าค่ะบ่ดีมื้อนี้
ว่าจะมาขอขี้วัวปู่อยู่เปียกอยู่บ่
ยังเปียกอยู่
ว่าจะเอาไปทำบุฟเฟ่ให้ปลานะครับ ขี้วัวเราผัดเปียกเปียกนะครับ ขุดบ่ได้ ไปพุ่นละ ต้นไม้พุ่นละ จะมานบอนะครับ อันนี้เพิ่งใส่รอบแรกของปี ก่อนหน้านั้นก็ใส่บ่ได้นะครับเพราะว่า ถ้าน้ำไม่ท่วมมันจะไม่มีปลานะครับ ต้องรอน้ำให้ท่วมก่อน โอ้ข้าวงามเด้อนาปู่นะครับ
เบิ่งผู้ อันนี้แม่นหน้าบานเด้อนี่เด้อ
อันนี้วานเอานะครับ
ป้าปลาซิวอยู่นี่
โอ้ยปลาหมอก็เต็มอยู่คน ปลามันขึ้นมาตรงนี้ปะ ตามมาเลย คันนาลกนิดนึง
ระวังเหยียบตอขุมเด้อ เบิ่งผูนหกอหลีเด้อคันนาก็ได้มีตั้งแต่หญ้าจนว่าเพียงกลางขาพุ่นล่ะ
ว่าจะมาตัดให้วัวอยู่นะครับ อย่างงามงาม
ถึงหรือยังเนาะบอนไซของนี่เนาะ
บ่รู้ว่าปลาขึ้นหรือเปล่า
โอ้โหน้ำบ่ค่อยหลายปานใดเด้อจ้า นี่แหละนี่บอนที่เราเคยพากันมาดักเอาปลาก็ได้
น้ำยังบ่แห้ง ปกติ มาใส่ตุ้มดักปลาน่ะน้ำต้องแห้งกว่านี้
อ๋อ
นี่น้ำยังไหลอยู่
จ้า นี่พู เป็นจังได้สิหมานอยู่บ่
ลองดูว่าจะมาหรือเปล่านะครับ
<laughs> ย่อขึ้นมาผัดมีแต่งูเต็มอัญญะผัดโย บ่อยากสิว้าวโลดเด้อเพราะว่าเคยมาใส่อยู่นี่ปีกายนี่นะหมานขนาด
จะหมานปูนาหรือเปล่า มีงูอยู่ปะ
ปึ๊บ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 ฮู้ฮู้ฮู้ว้าวปอด
โอ้
เต้นจักจักโอ้โห
หมานอยู่เด้อ
หมานอยู่หมานอยู่ อยากเห็นแล้วล่ะตอนนี้ปอดโถบุงผูก ฟังเสียงจิกจิกนี่น่าจะเป็นกุ้งแมนบ่
กุ้งปูนาแล้วก็ปลาซิว
อ๋อมีงูด้วย
ใช่
<laughs> นั่นนั่นนั่น
งูอย่าง
งูตัวน้อยๆจะโปมือนี่ล่ะ
กุ้งฝอยเยอะมาก
จ้ะ เอ้ยเอาเลยเทเลย ป๊าด้
โอ
เบิ่งผู เทเลยเทเลยอยากเห็นแล้วล่ะตอนนี้นั่น
ใจเย็นๆ
ป๊าดโถแนมไปหูสึกว่ากุ้งหลายขนาด
ชวับ
1 2 3โอ้โห เบิ่งผูป๊าด ได้ครบทุกอย่างปูนาปูปลากุ้งหอยงูก็มี โอ้โห หมดแล้วบ้า
เรียบร้อย
โอ้โห
ต้องเอาออกให้หมดเด้อถ้าปลาเน่าแล้วงูมันจะเข้าไปกิน
อ๋อ
เอาออกให้หมด เอางูออกก่อน
<laughs> งูกับโป้ระวังมันโดดสวบเด้นั่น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 
ของแท้อ้าว
โอ้ย
มาชมใกล้ๆครับผม อันนี้ผลงานรอบแรกของปีนะครับ
ป๊า
อุ
ด้
ย
ไปตาสะออนแท้เด้อเบิ่งภูมิแต่สวยๆทั้งนั้นเลย
ได้ฮอตแมงตับเต่านี่
จ้ะ
อันนี้แมงตับเต่าไปคั่วให้แซ่บให้เด้อนะครับ
ปล่อยไปเลยตัวเดียว
บ่
บ่เอา
ไป ปึ๊บปูอยู่บ่
ปูเอาจ้ะ
โอ้กล้ามบักใหญ่ปูเท่าเลยนี่
ไป เผากระยาไปปน
อ้าว
ลงเลย เบิ่งคือง่ายๆกับบ่ง่ายปานใดเด้อจ้าใส่รอบดักกุ้งดักปลานี่ก็ได้นี่อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าลอบเอิ้นไส้เอิ้นลีเอิ้นได้ทุกอย่าง อันนี้พ่อเป็นคนเฮ็ดเองเด้อนี่ มาดักปลาทุกปีเลยดักยามใดกะหมานยามนั่น ถึกช่วงมาดักปลาช่วงอันเข่าออกห่วงนะแห้งหมานเด้อจ้า มีแต่ปลาดุกปลาขอผู้ละอันนี้เขายังบ่ทันถอกปลาก็เลยบ่ค่อยหลายปลายังบ่ทันขึ้น
อันนี้ต้องรอให้น้ำแห้งอีกนิดนึงนะครับ
จ้ะ
น้ำมันยังไหลอยู่ ถ้าน้ำแห้งปุ๊บนี่ปลามันก็จะเริ่มขึ้นมาทีนี้ เริ่มขึ้นปุ๊บปลาก็จะเต็มเลย
โอ้ ใส่แล้วแล้วก็งมหาใบไม้ปกอีกเด้อจ้านี่ กลางเว้นแบบนี้เขาต้องปกเมียนได้ค่ะมันแดดนะเพราะว่าปลามันจะตุยจากขันปลาเข้าไป
ไปเรียบร้อย ได้เมนูเช้าแล้วครับ
จ้ะ
ระวังรังแตนเด้อ
เป็นตาย่านอยู่เพราะว่าต้นเปื่อยแบบนี้ฮะมันหมักมีหังแตนเด้อ ไปคันเก่าบ่
ใหม่ได้ เดี๋ยวไว้เก็บผักบุ้งก่อนครับ
ป๊าดเบิ่งผู้ยอดนะ โอ้โหสวยขนาดอันนี้เป็นผักบงแดงเด้อจ้า
ผักบุ้งแดงบ่
แม่นนี่
โอ้โหปีนี้ยังบ่ได้กินผัดผักบุ้งเลยนะครับผม
แม่นจ้า
ปีที่แล้วนะกินบ่อยมาก
เบิ่งภูมันขาวขึ้นมาทางเทิงดีมีแต่ยอด
ปีนี้นึกว่าไม่สวยโอ้โหมีแต่ยอดใหญ่ๆจัดมา ตอนเย็นขอผัดผักบุ้งไฟแดงหน่อยเด้อ
โอเค
น้ำลึกเด้อน้ำลึกเด้อ
ทั้งลุ่มภู นี่
ของอยู่ของกินก็หาง่ายๆแบบนี้เลยครับ
อยู่ริมถนนเลยเด้อจ้านี่ อันนี้ก็เป็นนาญาติพี่น้องกันเองเด้อมีทุกอย่างเบิ่งคุณย่าปลูกต้นกล้วยนะป๊าดเป็นตาออนซอนสัตว์ดำอยากได้แบบนี้แหละอยู่บ้านสวนนะ
อันนี้บ้านสวนรองอันนะครับ
จ้ะ
ร่มรื่นมากนะครับ มีบ้านแล้วก็มีสระอยู่ด้านหน้านะครับ คักเทเดอร์นี่นะ บรินี่ยังอยากได้แบบนี้เลยนะครับ อันนี้สระก็ ไม่แห้งนะครับ เพราะว่ามันอยู่ติดลำห้วย แต่ว่าบ้านสวนเราเนี่ย ยังไม่แน่ใจนะครับ เพิ่งปีแรกปีนี้
จ้ะ
ลุ้นกัน <laughs> ว่าน้ำจะแห้งหรือเปล่านะครับ
อยู่บ้านสวนเฮากับมีแนวให้รุ่นตลอดเลยบ่ว่าจะเป็นน้ำบ่ว่าจะเป็นต้นมงต้นไม้อีหยังหลายๆอย่างจ้ะ
นี่ ระบบสูบน้ำแบบแผงโซลาร์เซลล์กับครบชุดนะครับ
เบิ่งผู้
โอ้ยคักปันอย่างเด้อ
บ่แล้วนี่อยากได้อยู่บ่
ชุดนี้ไม่ต่ำกว่า
ฮะ
100,000นะนี่
ว้า อันนี้เห็นบ่
แมน
โอ้โห
ไม่งั้นก็ 5-6 หมื่นนี่แหละนะครับ ทั้งค่าเจาะก็เบ็ดเสร็จน่าจะ100,000พอดี
จ้ะ
เจาะน้ำบาดาลก็ขั้นต่ำก็คือ 25,000 ถึง 30,000แล้วแต่ความลึกนะครับนี่ทั้งแผงโซลาร์เซลล์ทั้งที่เก็บน้ำนะ
อ๋อ
ไม่ต่ำกว่าแสนกว่าบาทนะครับ
ได้ยินราคาแล้วก็แอบตกใจอยู่เด้อ
<laughs> หนักอยู่เด้อนะครับทำบ้านสวนนี่นะ ต้องมีงบเยอะๆนะครับคุณนะ อันนี้ปู่ก็ใช้น้ำจากตรงนี้แหละครับผมนี่ เถียงปู่ก็มีน้ำประปาเด้อนะครับนี่ คักปันอย่าง ยังบ่พออยู่บ่
เอาอีกก่อนจักสี่หายอดให้มันพอพักก่อน
โอ้ยชอบขนาดน้ำผักบุ้งเนาะ
เบิ่งผู จะยอดใหญ่ๆสักกระด้ามกับผักบุ้งนี่ ถือใจกันคักปานหยังเด้อ
เอามะละกอไปตำอยู่บ่ มะละกอแซ่บเด้อเถียงปู่นะ
อยู่เทียงสตอดำก็กินบ่ไหวคือการตอนนี้ก็อันต้นกำลังสิตุยเด้อ
บอลนี่แหละสะออนสะออนต้นมะละกอปู่นะครับ ต้นนี้นะอายุ2 ปีแล้วนะครับ
โอ้โห
โอ้ ดกมากนะครับคุณนะ
ดกเอาแท้เอาว่าอีหลีเบิ่งผู้กำกำอยู่มีแต่ลูกมีแต่หมาก
ไปโชว์ปู่หน่อยเอา แหม ได้ปลาเยอะต้องโชว์ซะหน่อยนะครับ
นั่งจอบแล้วนั่งจอบแล้วจักหน่อยก็ลุกมาหาเลยห่านมาเบิ่งมาเบิ่งนี่ นี่
กุ้งสด
มีแต่กุ้งปลาซิวปูนาระวังปูนากัด
โอ้ ใช่ได้เห็นแล้ว
<laughs> ได้หลายเนาะปูเนาะนี่
ถามปู่หน่อยจะกินแบบไหน
ฮะ
สิกินหมกปลาซิวใส่กุ้งหรือว่าจะกินตำกุ้ง
เอาไอ้พากินได้ก็กิน
ปูน
สงสัยอยากหมกปลาซิวแน่นอน
หมกปลาซิวกินบ่
เออกิน
หมกปลาซิวเนาะ
หมกปลาซิวแล้วก็จะตำกุ้งให้พร้อม
อ๋อโอเค
<laughs> ไปมาเฮ็ดกับข้าวก่อน
เออเมื่อเห็น
รอจักหน่อย
บ่ได้ปลาใหญ่ปู คันได้ปลาใหญ่ก็จะให้ปิ้งอยู่แต่ว่าปลาใหญ่บ่เข้าเลย
บ่เดี๋ยวแล้ว
มีแต่ปลาซิวปลาสร้อยรอบนี้ รอบหน้าพุ่นละปลาช่อนถึงจะเข้านะครับ
เฮ็ดกับข้าวก่อน
ไปสายแล้ว เดี๋ยวปู่รอกินข้าวครับผม ขอผักใบอีตูปลูกก่อน
ว้าวเบิ่งผู้
ของเราปลูกบ่ขึ้นเลยนะครับ
ปกติปีกายนี่นะกินบ่ไหวหอดลกถิ่มผักอีตู่จันสาวตาดำอยู่นอนนานะแต่ว่าปีนี้อึดขนาดนี่ อันนี้ของคุณย่าเหมียนเพิ่นปลูกไว้ได้นี่
อยู่ริมห้วยนะครับนี่นะ
จ้ะ
ตรงนี้ก็คือมันไม่ค่อยบวมน้ำนะครับ ปลูกอย่างก็ขึ้นเด้อส่วนนี้ แต่ว่าหน้าแล้งก็โอ้ยแล้งหนักมาก ต้องในรดน้ำตลอดนะครับ
เพราะว่าเป็นขี้ดินแห่
มาถึงนอนนาแล้วครับผม ก่อนอื่นเดี๋ยวคัดแยกก่อนนะครับ ก็จะแยกปลาซิวแล้วก็กุ้งออกจากกันนะครับ เพราะว่ากุ้งจะเอาไปตำเด้อนะครับ อันนี้ก็จะใส่ไข่เจียวกุ้งสดด้วยเด้อนะครับนี่กุ้งตัวใหญ่ๆนะ อันนี้เป็นกุ้ง ลำห้วยนะครับนี่ ลำห้วยมันจะตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ ลายเหมือนเสือนะนี่
<laughs> ตัวดำอีกแล้วเหรอนี่
กุ้งเสือนะครับนี่
กุ้งลายเสือบอก
ปกติเราไปใส่ ในสวนป้าหรือว่าหลังเถียงนานะจะได้ตัวใสๆแบบนี้นะครับ
จ้ะ
กุ้งก็จะต่างกันนะครับ
อันนี้นะกุ้งลายเสือลำห้วยบ่แม่นกุ้งลายเสือทะเลได้บ่ล่ะนี่
อันนี้จะอ่อมอยู่ป่ะ
อันนั้นนะไว้ออมมือแรง
โอ้พออ่อมอยู่ป่ะ
พออยู่เด้อ
ต้องมาเพิ่มอีกสัก5-6 ตัวนะครับ ปูกับตัวใหญ่อยู่เด้อ ไปพร้อมทำเมนูครับผม อันนี้จะหมกใส่ใบตองเนาะ
จ้ะ
อันนี้จะตำด้วยแล้วก็ไข่เจียวกุ้งสดนะครับ
จ้ะ
เมนูบ้านๆนี่แหละแซ่บสุดนะครับ
ตอนนี้รู้สึกว่าฝนลงเม็ดเด้อจ้า มึงผูกโอ้ย เสียงดังอูกอูกมาแล้ว ตกลงมาตกลงมา เมื่อกี้หมกปลาซิวสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะจ้า บัดนี้ก็จะต่อเมนูที่สองเด้อ ทอดไข่เจียวใส่กุ้งสดให้บ่าวรันนี่จ้ะ เมื่อกี้ฝนตกจากจาก ตอนนี้จักปิวไปทางใดหมดแล้ว คือฝนก็ได้ บาดมานี่ก็เก็บพี่สังนำก็บ่ทันเด้ บาดไปก็แนมหานำก็บ่ทัน ฟ้าวแล่นไปเลยฝนก็ความคัก คันตกแฮงแน่นี่ได้น้ำใส่ไฮ่นาเด้ เมื่อกี้นี่ฮะ คันตกดน ตกแฮงอยู่แต่ว่าบ่ดนปานใด สุกเรียบร้อยจ้า
กับข้าวปูเสร็จหรือยัง
เรียบร้อยจ้า
โอ้ย รวดเร็วทันใจใช่เนาะ
นี่ อันนี้หมกปลาซิว
โอ้
อันนี้ตำป่นกุ้ง
โอเค สองเมนู
ต้มไข่
ต้มไข่ก็เอาบ่
เอา
สามเมนูนะครับ
เพราะว่ามื้อนี้เพิ่นบอกว่าย่าเมียนบ่ได้มาตอนแลงเด้
โอ้
เพิ่นจะเอาแบบตอนเช้าแล้วแลงเลยมื้อนี้
โอเค จัดมา เมื่อกี้ฝนตกนะครับ ตอนนี้แดดออกเรียบร้อย
จ้ะ
โอ้ย ฝนตกแดดออก ไปก่อน ตอนนี้มืดฝนมาอีกแล้วครับ พู้น ฝั่งบ้านสวนเราพู้นอะ วันนี้ฝนตกหยุดตก ฝนตกหยุดตกแน่นอนวันนี้นะ
เที่ยวตกเที่ยวหยุดอยู่เด้อ ฝนก็ได้ เป็นจังได๋ปู่กินข้าวหรือยัง
ยัง รออยู่ โอ้ย วันนี้เนาะ บรรยากาศเป็นยังไงก็ไม่รู้นะครับ แดดออกฝนตกสลับกันอยู่ นี่ ฝั่งนี้แดดจ้าเลยนะครับนี่นะ แต่ฝั่งซ้ายมือนี่ ฝนกำลังมาอีกครับผม พายุลูกใหญ่แล้วละรอบนี้นะครับ ปูน โอ้ มีย่างเนื้อด้วยนะครับ
สิ้นแห้งแต่พูดละบ่าวรันนี่
ตั้งแต่เอามาแต่ลาวบ่
สตดำซื้อมาหลายได้รอบนี้
โอ้
ประมาณ2 มัดนี่ล่ะ
โอเคจัดมา เนื้อควายตากแห้งจากสปป.ลาวนะครับนี่นะ
จ้ะ
กินกับส้มตำแซ่บเด้อนะครับ เมนูก็เรียบร้อยครับผมนี่ อันนี้หมกปลาซิวแล้วก็กุ้งนะครับ โอ้มีลวกผักกาดดอกน้ำเด้อนะครับ ไข่เจียวกุ้งสดแล้วก็ตำกุ้งเช้านี้
มากินข้าวนำกันเด้อจ้า
ทานข้าวสายด้วยกันครับผม
เบิ่งผู้ยอดผักก็เป็นตาแซ่บคัก อันนี้คุณย่าปั้นให้เด้อนี่เด้อ
บ่
แม่นคุณย่าเพิ่นปลูกแล้วก็อันนี้สาวตาดำบ่ได้ซื้อเอาเด้ หวานจ่วยๆ
กินข้าวสายแซ่บขนาด
ตอนนี้นะแดดออกเด้อตอนนี้เด้อฝนก็เที่ยวตกเที่ยวหยุดอยู่จักว่าเป็นจังใดสาวตาดำว่าสิได้ไปสายย้อนอยู่บ่มื้อนี้นะ
มื้อแลงหนังงานไหลเรือไฟเต่างอยนะครับ ไหลเรือไฟกลางคืนนะครับ ทุกปีแบบนี้แหละ ฝนตกทุกปีนะครับ
กินมึงดูกุ้งลายเสือนี่
กุ้งใหญ่ ฟ้าวกินเด้อ อีกสักเดือนนึงก็หมดแล้วนะครับฤดู ปลาซิวแล้วก็กุ้งนี่
จ้า
แล้วก็หมดแล้ว ปีหน้าเพิ่นเด้อบัดนี้
คันน้ำแห้งเบิดปลาก็บ่ได้กินปูกินปลาเด้ คันฝนตกดีน่ะจะได้กินปูกินปลาโดนอยู่
แซ่บเด้อหมกปลาซิวใส่ผักอีตู่
ใส่ผักอีตู่ใส่ใบมะขามอ่อน หอมๆเลยล่ะจ้ะ หวานคัก